สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่อง SP Max High นะคะ วันนี้ก็มีมาแนะนำอีกหนึ่งคันเป็น Toyota Vios เข้ามาเปลี่ยนยาง เดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยว่าเป็นยางยี่ห้ออะไรค่ะ ค่ะ ส่วนนี้ก็เป็นยางที่จะใส่กับ Toyota Vios นะคะ เป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Potenza อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด นะคะ ทางร้านมีบริการหลังการขายให้ไม่ว่าจะเป็นสลับยางถ่วงล้อเช็คลมไนโตรเจนได้ฟรีตลอดนะคะ สำหรับ Toyota Vios ที่เข้ามาเปลี่ยนยางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะ ทางร้านได้แนะนำเป็นยาง BRIDGESTONE รุ่น Potenza อาร์ อี ศูนย์ศูนย์สี่ นะคะ ไซส์ สองศูนย์ห้าทับสี่ห้า อาร์ สิบเจ็ด ลูกค้าท่านอื่นนะคะ สนใจก็สามารถโทรมาสอบถามได้เลยที่เบอร์ ศูนย์สอง สี่ห้าเก้า สี่หกสองหก หรือทักแฟนเพจได้เลยค่ะ คลิปนี้นะคะ ทางร้านต้องขอขอบคุณลูกค้า Toyota Vios มากๆ ที่เลือกใช้บริการร้าน SP Max High สวัสดีค่ะ